เอาวันนี้คุณผู้ชายบอกว่า มาดูคุณผู้ชายทำสวนหลังบ้าน หิมะนะคะเนี่ยยังไม่ละลายหมดเลย ยังมีหิมะอยู่เลยฝั่งนี้ เนี่ยค่ะเขาก็จะเอาเขาเรียกอะไรเนี่ย ขุย เปลือกไม้ เอามาใส่โคนต้นไม้ เพื่อให้มันชุ่มให้ หญ้าไม่ขึ้น เวลารดน้ำใส่ทุกปีค่ะ เพราะว่าหิมะมาทีไรก็คือมัน ยุบดินมันยุบ ต้องใส่ อ่ะนี่คนสวนคนสวนรูปหล่อ คนสวนรูปหล่อ ทำไป ขยันจังเลยเนอะ <laughs> วันนี้อนุญาตให้ถ่ายคลิปด้วยโอ้ยทุกทีนี่แบบว่า อย่าถ่ายนะ <laughs> เออหุ่นเหมือนทหารเกณฑ์อยู่นะเราเนี่ย <laughs> ทรงผมมัธยม <laughs> บ่าวมอต้น เออทำดีนะเนี่ย ได้ให้รางวัลนะ <laughs> เออเอาดูคุณผู้ชายเขาทำงานไปค่ะวันนี้ คุณผู้หญิงไม่ช่วยหรอกเพราะว่าคุณผู้หญิงทำงานกะดึก Say hello to YouTube หน่อยสิ
Hello.
Terve หน่อย Puhu suomi. <laughs> Kuka sinä olet? <laughs> Kuinka vanha sinulla on? <laughs> 15 vuotta. Lukiokoulun poika. Onko niin?
Joo.
<laughs> Joo. <laughs> โอ้15 ปีนะคะ <laughs> เด็กมัธยมต้นค่ะ <laughs> หรือมัธยมต้นหรือมัธยมปลายเนี่ย15 ปีเนี่ย แหม เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ถ้าฝนตกอีกทีนะ เดี๋ยวก็ เขาเรียกอะไรนะ หญ้าจะขึ้นเขียวเลย เดี๋ยวก็เอา robot มาตัดหญ้า กุหลาบแปลงนี้อยู่ในร่มเอาขึ้นอยู่เด้อนี่พี่น้อง เอาดูทหารเกณฑ์ ทำงานแล้วกัน วันนี้ให้ดูคนหล่อ <laughs> คนหล่ออยากมีซีน <laughs> ถ่ายไปโดนเพื่อนบ้านเขาจะด่าไหมเนี่ย โอ้ยขยันมากเลยนะเนี่ย ถ่ายไปเจอเพื่อนบ้านเดี๋ยวเขาว่าเอาหันมุมกล้องก่อน พอแล้วเนาะดูคนหล่อวันนี้ นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube ผู้บ่าวฟินแลนด์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ม้อยมอย